นึ่งสองสามครับ ขอกดไลค์หน่อยกดไลค์
ไลไลไล
โอเคครับผมหนึ่งสองสามครับ โอเค สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ มาส่งมอบรถคันนี้เลยนะครับ ISUZU DMAX สี่ประตูนะครับ ให้กับพี่ฝ้ายเลยนะครับผมคนนี้ แล้วก็ อยากจะสอบถามนะครับ วันนี้มีบทสัมภาษณ์หลายอย่างเลย พี่ฝ้ายนะครับ มาดูรถวันนั้นมาดูวันอาทิตย์เนาะ
ครับ
อ่า มาจากที่ไหนนะครับ
มาจากอุตรดิตถ์ครับ
อืม แล้วก็ช่องทางการติดต่อนี่คือมายังไงเอ่ยมีคนแนะนำมาหรือว่าดูจากทางไหนครับ
มา มาจากทางญาติแม่ครับ
อ๋อมีคนแนะนำมานะครับผมอ่า
อ้าวญาติแม่ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็
อันนี้ของแถม
อ่า นี่ของแถมนะมีของแถมให้ด้วย
แม่อันนี้ของแถม
ครับ
คนบ้านเดียวกัน
ของขวัญ
คนบ้านเดียวกันกับแม่
อ่า
เออ
มาจากไหนที่ไหนนะครับ
มาจาก
มาอุ
มาจากอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
ครับ
อำเภอลับแล
นะครับ
อำเภอลับแล
อำเภอลับแล
ตำบลไผ่ล้อมบ้านเดียวบ้านแม่
อ่ามีของ
ครับ
อ้าวขอให้เจริญเจริญของขวัญปีใหม่นะลูกนะ
ขวัญปีใหม่ อ่า
กลับไปขอซื้อเลขรถด้วยรวยๆเฮงๆ
ครับ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวตาม โอเค แล้วก็จะสอบถามอีกเรื่องนะครับก็คือว่ามีความประทับใจยังไงถึงเลือกซื้อรถกับร้านมากมีครับผม
ครับ อ๋อ คือรถมันสวยดีอะครับแล้วก็ถูกชะตาอีกทีฮะ
สภาพสวยถูกชะตาเนาะ
ครับสวยครับแล้วก็บริการดีมากเลยครับ
บริการดีมาก
อ่า
เก็บรายละเอียดให้ทุกอย่างเลย
ครับ ทุกอย่างเลยครับ
แล้วก็วันนี้เรื่องงามยามดีเนาะก็ขออวยพรให้กับพี่ฝ้ายนะครับ
ครับ
แล้วก็ครอบครัวเนี่ยใช้รถคันนี้ขอให้มีแต่ความสุขแล้วก็เฮงๆรวยๆอ่าเดินทางไปไหนปลอดภัยนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลย
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับคร
ครับขอบคุณครับ
ับ